ขอโทษค่ะ
ตอนนี้ได้ยินเสียงพลุมาแล้วนะคะ ไม่ทราบว่าจะอยู่ภาคไหน
ค่ะพลุก็อยู่ข้างบนด้วยนะคะ สวยงามมากค่ะ
ค่ะตอนนี้โคมไฟทยอยขึ้นสู่ท้องฟ้าและด้านหลังโรงเรียนนราธิวาสเป็นเสียงพลุที่งดงามมากค่ะ
ก็เป็นพลุด้วยนะคะ ขอเชิญทุกท่านออกมาปล่อยโคมและชมพลุอันอลังการวันนี้กว่า หนึ่งร้อย นัดนะคะ
ค่ะจะจุดอยู่ด้านหลังโรงเรียนนราธิวาสนะคะฉากหลังของอาคารเรียนสองค่ะ
นี่ฉากหลังโรงเรียนนราธิวาสณปัจจุบันนะคะ โรงเรียนเราจะสว่างรุ่งเรืองต่อไปอีกกาลประวัติศาสตร์
ค่ะ และวันนี้ฝนฟ้าก็เป็นใจกับเราด้วยนะคะ
บรรยากาศตอนนี้นะคะ สวยงามอย่างมากนะคะ ขอเชิญทุกท่านออกมาชมเลยนะคะ
โคมไฟต่างๆทยอยลอย่ขึ้นไปสู่ท้องฟ้า
โคมไฟ ตางๆฉากหลังเป็นพลุนะคะและมีฉากโรงเรียนด้วยอลังการมากนะคะ
ตอนนี้โคมไฟลอยขึ้นสู่ท้องฟ้านะคะก็เปรียบเสมือนดวงใจของศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันและ
ทุกๆคนศิษย์เก่าที่มาวันนี้
เราชาวเขียวเหลืองทุกคนนะคะฉากหลังสวยงามมากเลยค่ะน้องแก้มนะคะเป็นฉากของอาคารเรียนสองค่ะ
เป็นภาพประวัติศาสตร์นะคะถือว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์ที่ทุกคนร่วมกันสร้างนะคะ โคมไฟสว่างรุ่งเรืองมีฉากหลังโรงเรียนและพลุอันยิ่งใหญ่อลังการ
สวยงามมากเลยค่ะตอนนี้พลุนะคะก็ขึ้นมาตลอดสายนะคะและโคมไฟก็ขึ้นสู่ท้องฟ้า
ค่ะ หนึ่งร้อยปีโรงเรียนนราธิวาสนะคะ
ภาพความทรงจำอย่างนี้นะคะคงจะติดตราตรึงใจอยู่กับพวกเราชาวโรงเรียนนราธิวาสกันทั่วหน้านะคะ
ร้อยรักร้อยสามัคคีร้อยปีโรงเรียนนราธิวาสนะคะ ตอนนี้นะคะฟากฟ้าเหนือโรงเรียนนราธิวาสก็เต็มไปด้วยดวงใจของทุกๆท่านนะคะ
ที่บรรจงร้อยนะคะลอยขึ้นไปสู่ท้องฟ้านะคะเป็นพลังความรักความสามัคคีที่จนถึงวันที่เรารอคอยงานคืนสู่เหย้าชาวโรงเรียนนราธิวาส
ที่ได้ปล่อยขึ้นไปนะคะ ค่ะเป็นเก็บภาพประวัติศาสตร์นี้ใครมีกล้องก็เก็บไว้แต่ใครไม่มีเก็บเอาไว้ในใจนะคะไว้นึกถึงวันหนึ่งนะคะ
เก็บเอาไว้ในความทรงจำ
เก็บเอาไว้ในความทรงจำว่าเรามาร่วมสร้างประวัติศาสตร์หนึ่งร้อยปีโรงเรียนนราธิวาสด้วยกันกับภาพประวัติศาสตร์ภาพนี้นะคะ
ค่ะและหลังจากนี้อย่าเพิ่งหนีหายไปไหนนะคะโกไข่ในสนยังรอพบกับพวกเราอยู่
โกไข่ในสวนกำลังรอท่านอยู่นะคะ หลังจากที่ประทับใจประทับตากับโคมไฟและพลุแล้วนะคะ ก็จะมาพบกับโกไข่ในสนนะคะ
จะบอกว่าบรรยากาศวันนี้ตื่นตาตื่นใจมากเลยค่ะ
ค่ะ
และคิดว่าทุกๆคนที่อยู่ณที่นี้นะคะก็จะมีความรู้สึกไม่แตกต่างจากเราสองคนในเวลานี้
ใจนะคะ ตอนนี้โคมไฟกว่า สองร้อย ดวงจากทุกๆโต๊ะลอยขึ้นสู่ฟากฟ้าเหนือโรงเรียนนราธิวาสอ้าวมีอีกหนึ่ง มาอยู่ในเต็นท์ด้วยนะคะ
ค่ะ
ชุดใหญ่ค่ะชุดใหญ่
ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพลุของเราด้วย โอ้โห
ยิ่งใหญ่อลังการนะคะหนึ่งร้อยปีโรงเรียนนราธิวาส
อ้าวบนเวทีเขาก็มีโคมไฟมาติดด้วย ขอขอสตาฟบนเวทีด้วยนะคะเพราะตอนนี้โคมไฟมาติดอยู่ที่เวทีหนึ่งหนึ่งดวงนะคะดวงใจของใครไม่แน่ใจนะคะ
สวยงามมากค่ะ
เราช่วยกันส่งแรงเชียร์แรงใจให้พลุของเราแล้วก็โคมไฟลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างสง่างามนะคะ
โคมไฟของเรานะคะออกจากโรงเรียนนราธิวาสออกสู่อ่าวไทยนะคะออกสู่โลกของเรา ลุ้นกันใหญ่นะคะทั้งข้างนอกทั้งข้างใน
ค่ะและหลังจากนี้นะคะเราจะมีสัมภาษณ์ภาพบรรยากาศอีกหนึ่งท่านนะคะสำหรับแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะแต่ว่าก่อนที่จะเป็นการสัมภาษณ์นะคะก็จะเป็นการมอบเงินบริจาคนะคะ
ตอนนี้หลายๆดวงใจก็มามอบให้กับเวทีแห่งนี้อยู่นะคะ
ใช่ค่ะตอนนี้นะคะทุกดวงใจนะคะกำลังประสานร้อยเรียงกันนะคะเพื่อที่จะส่งดวงใจจากโคมไฟดวงนี้
แต่แต่มองไปเหนือโรงเรียนของเราออกไปก็สวยงามมากนะคะ